สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Mad Island โอ้โห เปิดมา อะไรเนี่ย ไปท่องเที่ยวกันเหรอ เกิดอะไรขึ้น เหมือนทำเก่งทำเก่ง อ้าว เฮ้ย ตกน้ำเฉย เพื่อนๆ คนขับเรือเราตกน้ำไปแล้ว คนที่เหลือก็ขับเรือไม่เป็น ดังนั้นเรือก็เลยชน มันก็เลยทำให้เราต้องมาอยู่บนเกาะแห่งนี้ โอ้โห เป็นตัวผู้หญิงด้วย เอ่อ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน ไม่มีใครอยู่เลย เอ๊ะ มีคนหนึ่งนี่นา อ้าว รีบเดินมาสิ เดินมาสิ เฮ้ยโยโยโย อ้าว มีอะไรเหรอครับ อ่า ฉันคิดว่าฉันเกิดปัญหาใหญ่อะ ตอนนี้ฉันมาอยู่ที่เกาะนี้ได้ยังไงไม่รู้ ว้าว จริงเหรอ ผมก็อยู่ตัวคนเดียวเหมือนกัน เออ <laughs> อยู่ตัวคนเดียวเหรอ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม เออ ตอนเนี้ยคือผมต้องการปาร์ตี้เพื่อช่วยให้ผมมีชีวิตรอดต่อไปได้นะ โอ้ ดีเลย อย่างนั้นนายก็คือเพื่อนของฉันนะ เรามาเอาชีวิตรอดไปด้วยกันเถอะ เอาละ ตอน ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ โอเค เป็นเพื่อนกันแล้ว ต่อไปก็คือ อือหือ ซ้ายขวาหน้าหลัง ภาพแบบนี้เลยเหรอ อ่า ซูมออก เฮ้ย มีหมูด้วย ก่อนอื่น เป็นเกมแบบนี้มันต้องมีของคราฟนี่ไง คราฟของต่างๆ ไอรอน โต๊ะ แอค ธง ธงนี่ก็คือใช้สำหรับวาร์ป เกมแบบนี้มันต้องมีโต๊ะคราฟสิ โต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟ ไม่มีจริงดิ อ๋อ นี่ไง โต๊ะคราฟอยู่อันแรกสุดเลย ใช้ไม้ทั้งหมด ยี่สิบ ดังนั้นเราต้องคราฟของอย่างอื่นก่อน อันนี้คือเครื่องเจาะหิน ไม่ใช่สิ ขวานเจาะหิน ไอ้อันนี้ตัดไม้ โอเค ถ้าตัดไม้ต้องใช้หินสอง ไฟเบอร์ หญ้าหนึ่ง แล้วก็กิ่งไม้หนึ่ง โอเค กิ่งไม้เจอแล้ว แล้วก็ปุ่มนี้ก็คือเปิดออนให้เราวิ่งได้ เออ เขาวิ่งไปก่อน นี่ หมู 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 เฮ้ย อยากกลายเป็นอาหารหรือเปล่าหมูนี่ ได้ของมาแล้ว เหลือแค่ไฟเบอร์ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า อันนี้ได้หนอนกับใบไม้ ไออันนี้คือได้ผลเบอร์รี่กับใบไม้ เออ ไออันนี้ได้ไฟเบอร์ โอเค ต้นแบบนี้ไฟเบอร์ ดังนั้นเรา craft ไออันนี้มาก่อน หนึ่งอัน แล้วก็เตรียมที่เจาะหินอีกหนึ่ง ที่เจาะหินนี่ก็คือเหลือ หิน ต้องการหิน นี่ไงหิน ปึ๊ก ได้แล้ว ได้เจาะหินมาแล้ว โอเค เออ เอาอันนี้มาไว้ข้างหน้าเลย นี่ไง ใส่เข้ามา เจาะต้นไม้เลย ต้นไม้ ต้นไม้ตัดดิ <laughs> นี่ เราค่อยๆตัดต้นไม้ไปแล้วกัน เราจะคราฟไอ้อันนี้ต้องใช้ต้นไม้ทั้งหมด ยี่สิบ ขอนไม้ ยี่สิบเหอะ ตอนนี้มีขอนไม้อยู่สี่ โอเค ไปเรื่อยๆละกัน แต่ใกล้ๆนี่แหละไม่ไปไกลหรอก
A few moments later.
เอาละในที่สุดเราก็ได้ขอนไม้มาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน แต่ว่าเราใช้แค่ ยี่สิบ นะ อ่า ครับโต๊ะมาก่อนเลยอันแรก นี่ไง วางไว้ตรงนี้ ฮวงจุ้ยดี สิ่งถัดไปก็คือ มีอะไรอีก มีอะไรอีก โต๊ะครับ ไอ้อันนี้ใช้ไอรอนด้วย โอ้โห <laughs> ทำยาเลยนะเนี่ย เฮ้ย มีดาบ เฮ้ย เราต้องเอาตัว damage หน่อย ของ damage ของ damage เออ เอาอันนี้ ที่เหลือก็คือเราต้องใช้ขอนไม้สอง แล้วก็ก้อนหินหนึ่ง ก็น่าจะหาได้ไม่ยาก แต่เชือก เชือก มันต้องมี craft สิ ตรงนี้ไม่มีตัวเรา นี่ไงเชือก ใช้ไฟเบอร์สี่อัน โอเค ไปหาของต่อครับ แต่ว่าเราจะเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ไม่ว่าอะไรเราก็จะเก็บทั้งหมด นี่นี่ต้นไม้ต้นไม้ตัดด้วย ตัดไป ตัดไป ต้นนี้อีกต้นหนึ่ง เฮ้ย ได้ลูกโอ๊กมาด้วย นี่ไฟเบอร์ ไฟเบอร์น่าจะครบแล้วนะ นี่ไงครบเรียบร้อย craft ออกมา เสร็จแล้วก้อนหิน <laughs> โอเค เก็บก้อนหินระหว่างทาง นี่ก็คือ เฮ้ย ก้อนหินนี่คือ craft โต๊ะกินข้าวเหรอ ใช่เปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ขาดอะไร เดี๋ยว อ๋อ มันต้องรากใส่ก่อน โอเค อ่ะ ใส่ไป ใส่ไป นี่ไง เริ่มคราฟได้ คราฟได้ คราฟได้ นี่ได้มาแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็มีอาวุธแล้ว ความทนทานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขอประเดิมสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มีใครให้ <laughs> มีใครให้มีเรื่องมากไหมเนี่ย เฮ้ย มีกวางด้วย กวาง กวาง ค่อยๆย่องไป ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ตึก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  ฟัน โชว์ โชว์ โอ้ย หนี หนี กวางหนี กวางหนีแบบนี้ต้องตาม ตาม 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 เฮ้ย หายไปไหนอะ เราขอไปหากวางก่อน แต่ว่าเราเจอหมู เฮ้ย เอากวางก่อนดีกว่า นี่อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ ย่อง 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 ฟันอีกที โป๊ก โอเค เรียบร้อย ได้หนังมา แล้วก็ได้ โอ้ย ไม่อยากพูด <laughs> ได้ ดูเหมือนว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างนี่แหละ มันตอบมาแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องดูกันนี่หมู หมูเราได้เนื้อหมูมาด้วย เฮ้ย แล้วไก่อ่ะ เราจะได้เนื้อไก่มาหรือเปล่า หรือว่ามันรวมเป็นทุกเนื้อเลยอ่ะ นี่เก็บไป เก็บไป เก็บไป สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ อ้าว โอ้ยเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ เออ กินอะไรได้บ้าง เออ เบอร์รี่ โอเค กินเข้าไป คลิกขวา คลิกขวา กิน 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 กินให้อยู่ท้องไว้ก่อน ตอนนี้น้ำเต็มท้องแล้ว <laughs> ส่วนอาหารได้แค่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก มีกระต่าย กระต่าย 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 วิ่งเข้าไปโชดทีหนึ่ง โอเค ได้มาหนึ่งอัน ได้หนังสัตว์มาด้วยหนึ่ง แน่ แน่ มีคน มีคน มีคนอยู่แบบนี้ ต้องค่อยๆ เล่นมันหนึ่งที โอ้ย หลบ หลบ มันมี skill จุกที่ดี นี่นี่ ไอ้ โอ้โห ลดสี่ เลือดเรามีสามสิบ โอเค นี่ เสร็จไปหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ยังไม่ได้จะเอาของ จะตีมันก่อน นี่ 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 เรียบร้อย มีของอะไรบ้าง มีดินให้เหรอ สองคนนี้ไม่มีอะไรเลย อ่า เจอ เจอไอหัวแดง หัวแดง หัวแดง หัวแดงต้องเจอสอย นี่ ซัดมัน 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 เรียบร้อย มีดินให้อีกแล้ว แล้วก็ผ้าใบ <laughs> เศษผ้า อ่า enter เข้าไป เฮ้ย มีเตียง ถ้านอนเอ้ย เวลานอนนี่คือเราจะได้ เอช พี บวกเพิ่มทีละหนึ่ง ทีละหนึ่ง โอเค เราไม่ต้องสร้างเตียงหรอก เรามาอาศัยพวกนี้เอา โอ้โห ในที่สุดเลือดเราก็เต็มแล้ว อ่า มาเปิดของมันสักหน่อย มีอะไรบ้าง มีหินด้วยเหรอ เฮ้ย ดังนั้น ไออันนี้มันก็ต้องมีของแหละ ในนี้ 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 โพ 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 ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เออ ไออันนี้คือ โอ้โห เมล็ดมันฝรั่ง อ้า หินอันนี้แปลกแปลก ใส่เข้าไป โบะ โบะ ค่อยๆเจาะไป จุก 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 อ่า ได้อะไรมา ได้ไอรอนเหล็กมา เราจะสร้างโต๊ะคราฟเหล็กได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้แร่เหล็ก ดังนั้นเราต้องเอาไปคราฟก่อน มันต้องมีเตาหลอม ต้องหาเตาหลอมด้วย แต่ว่ากว่าจะหาเตาหลอม <laughs> เราหาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยดีกว่า ระหว่างทางไปหาที่อยู่เราก็เก็บของไป แล้วก็แร่เหล็ก นี่เราต้องใช้ เฮ้ย เรามาเจอหมีคุณผู้ชม เอาแล้วไง เอาแล้วไง มันจะโบ้เรา มันจะโบ้เรา เราจะต้องหาทางเอาตัวรอด นี่ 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 ทีหนึ่ง นี่ทีหนึ่ง เอาดี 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 ทีหนึ่ง เนื้อหมี วันนี้แหละได้กินเนื้อหมีแน่ เนื้อหมี เนื้อหมี เนื้อ โอ้ย โอ้ย ยี่บ้า เดี๋ยว มีสิทธิ์เด็ดเลย มาอยู่แถวๆนี้ดีกว่า พามันมานี่ พามันมา พามันมา พามันมาข้างล่าง ทัศนวิสัยเราจะได้ดีๆหน่อย นี่ มาตรงนี้ โอเค นี่ ทีหนึ่ง ทีหนึ่ง นี่นี่ อย่าหันหน้ามากู เอา เอา อ๋อ เรามีหัวใจอยู่สาม โอเค แต่เลือดได้มา มันได้มานิดเดียวอะ นี่ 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 ที ที เอาไปทีหนึ่ง นี่ ทีหนึ่ง เอื้อ อีกแล้ว หัวใจเราจะหมดแล้ว นี่ แต่หมีก็ใกล้จะตายแล้ว ดังนั้น เราจะต้องฆ่ามันให้ได้ นี่ ที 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 อีกทีเดียว อีกทีเดียว ตึก นี่เรียบร้อย ได้หนังหมีมาห้าอัน แล้วก็ได้เนื้อมาอีกแปด โอเค แต่ว่าเราเจอคนตอนนี้เราไม่พร้อมสู้รบครับ ขอหนีก่อน เฮ้ย เราขึ้นมาสุดแล้ว มาอยู่หน้าหมู่บ้านเหรอ อยากเข้าไปนะ แต่เข้าไปไม่ได้ แต่ว่าเราไม่อยาก ไม่อยากเดินมาไกลขนาดนี้ นี่ไง ธงวาร์ปเราครับได้ มันก็คือใช้หนังสอง แล้วก็ใช้กิ่งไม้สี่ ครับมาดีรออะไร นี่ ปักเลย โอ้ย ใกล้เกินไป ใกล้แอเรียเกินไป นี่ วางตรงนี้ แล้วก็ขอวาร์ปกลับ วาร์ปกลับมาแล้ว อ่ะ ขอทำเตียงสักหน่อย จะไปพึ่งคนอื่นก็ไม่ได้แล้ว หลังจากที่เรางีบมาเป็นเวลานานนะครับ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย <laughs> เราใช้ Cannon Water ก็คือเราไม่มีน้ำในกระเป๋า ทำไงได้ ทำไงได้ ต้องหาน้ำ ซึ่งก็คือตรงนี้ครับ เรามีน้ำทะเลอยู่ ดังนั้น ขอหน่อย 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 อ่า ได้น้ำมาสาม โอเค แต่ว่าเราควรหาน้ำสะอาดกินมากกว่า ที่กรองน้ำครับ อ๋อ ไอ้นี่มันตัวเรานี่นะ นี่มันต้องมาอยู่ในตู้นี้ ที่กรองน้ำอยู่ไหน นี่ไงที่กรองน้ำครับ น้ำฝนด้วย โอ้โห ต้องรอฝนตก ใช้ไม้กับเศษผ้า ตอนนี้เราขาดไม้ เฮ้ย ไม้เรามีแล้ว โอเค ใส่เศษผ้าเข้าไป คาบมันออกมา ปึ๊ก นี่ที่กรองน้ำ เอามา เอามาวางไว้ตรงนี้ น้ำดื่ม โอ้โห เต็มสามร้อยเลยเหรอ ไม่เป็นไร เราไม่ได้ใช้ขนาดนั้น อ่า มีหมู มีหมู มีหมูลงทาง ต้องโดน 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 ไอ้พริกตรงนี้ต้องโดน <laughs> นี่ ไปหนึ่งที สองที สามที เฮ้ย สามทีไม่ตายด้วย ทำเนื้อต่อ เฮ้ย มันไม่ได้ทำเหรอ อ๋อ ต้องกดครับ มากดมาใส่มาใส่มาใส่มา <laughs> เนื้อขึ้นเป็นแถบ แต่กล่องเก็บของที่เราต้องมี มันใช้ไม้อยู่สิบ แต่ตอนเนี้ยเราขาดไม้มากเลย ไม่มีไม้ หาหาตัดแถวนี้ <laughs> หาตัดไม่ค่อยได้เลย เผลอตัดไปซะหมดเลยไม้ แต่ว่าโชคยังดีที่ยังมีอยู่ต้นสองต้น นี่ค่อยๆเคาะไป แล้วก็ไก่ตรงนี้โดนหลง เดินหลง เดินหลง <laughs> วิ่งอย่างไวอ่ะ มาเราได้ไม้ เราได้หีบมา โอเค วางหีบไว้ข้างโต๊ะนี่แหละ แล้วเอาอะไรใส่ได้บ้างเนี่ย อ่า อันนี้ ไอของพวกเนี้ยเดี๋ยวก็หาเจอ ดังนั้นเราจะไม่ทิ้งมัน แต่ไอของที่แบบว่านานๆเราจะเก็บได้ทีเนี่ย เราจะเก็บใส่ไว้ หนังสัตว์ด้วย เออ ไอ้นี่ใส่ไปด้วยเลยดีกว่า กิ่งไม้ด้วย ไม้ด้วย แล้วก็ต้นโอ๊ก ไอ้อันนี้คือปลูกได้ ปลูกไป แล้วเราค่อยมาตัดทีหลัง <laughs> อ่า ปลูกเรียงกันขนาดนี้ อาวุธของเราก็คือตอนนี้เหลือความทนทาน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หาไว้เผื่ออีกสักอันดีกว่า ก็คือต้องการไฟเบอร์เพื่อมาทำเชือก ไฟเบอร์เราเหลือเท่าไหร่ อ่ะ อ่า ได้เชือกแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะครับมาผิด <laughs> ครับผิดจริงด้วย <laughs> นึกว่าคราฟเชือกเป็นคราฟผ้าเฉยเลย เจอไอ้คนไม่พึงประสงค์แต่เราไม่อยากยุ่งกับมัน ตอนกลางคืนพวกมึงเก่งมากันหลายคนด้วย นี่ค่อยๆเก็บไป ตอนนี้ก็น่าจะได้เชือกแล้วนะ นี่ไงได้เชือกแล้ว เอาเชือกใส่เข้าไป ครับอาวุธมาอีกหนึ่งอัน ตึ้ง ตอนนี้ของทุกอย่างเราก็พร้อมแล้ว เราก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง แต่ระหว่างทางเราขอเก็บของไปพลางๆก่อนละกัน เราจะต้องไปอ่ะ มันอยู่ข้างบนนี้ แต่เรายังไม่อยากเข้าไปยังไงก็ไม่รู้แฮะ ขอสำรวจรอบๆไปก่อนละกัน เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี แต่ว่าเราจะไปทางขวานี่แหละ แล้วก็เอากวางไปด้วยหนึ่งตัว กวางกวางหายไปไหนข้างล่างมันคือน้ำทะเลดังนั้นเจ้าคงหนีข้าไปไม่พ้นหรอก อ้าวอยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีกทีหนึ่งนี่เรียบร้อย เฮ้ย ในระหว่างที่เราเดินสำรวจแมปเราก็มาเจอกับไอ้นี้เต็นท์นี่มันมีใครอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ยเข้าไปไม่ได้ส่วนไอ้ตรงนี้เป็นจุดสีแดงด้วย เราไม่รู้ว่าสีแดงหมายถึงอะไรแล้วก็สีเขียวมันหมายถึงอะไร ดังนั้นเราขอเข้าสีแดงไปเลยละกัน เฮ้ยเราทำธงได้อยู่นี่นา ขอทำธงไว้ นี่ทำธงปักไว้ปักไว้ปักไว้ตรงนี้ ใกล้ไป มันใกล้เกินไป นี่ต้องออกมานอกแอเรียสักนิดนึงนี่ปักเรียบร้อย ขอเข้าไปสำรวจสักหน่อยตอนนี้เรามีอาวุธอยู่แล้วทั้งหมดสองชิ้น ปึ๊ก เฮ้ โอ้โหมีคุณลุงมาเรียกเราไว้แฮะ อะไรเนี่ยอย่าเข้าไปนะ มานี่ก่อนฉันมีเรื่องจะคุยด้วยเอาคุณลุง ใส่ผ้าครึ่งท่อนอย่างเงี้ยจะมาเรียกคุยอะไรเนี่ยเออฉันอยากจะชวนแม่หนูมานอนด้วยกันสักคืนหนึ่งเนาะจะไม่ทำอะไรหนูนะไม่ทำหรอกเนาะ เราเข้ามานอนกับไอ้คนนี้แล้ว เกิดอะไรขึ้นโอ้โห โอ้ย เราหลับสนิทเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรมันปลดอะไร <laughs> มันจะปลดอะไร ทำอะไรเอ่ยเออเราตื่นเราตื่นเออนั่นไงตื่นขึ้นมาแล้ว เออสงสัยจะหมดข้อแก้ตัวแล้วมันพูดอะไรไม่ออกเอาละในเมื่อมันตรงมาจะทำร้ายเราแต่ว่าเราหนีออกมาทัน แต่ว่ามันไม่ยอมปล่อยเราไป <laughs> เอาเรื่องไงเอาเรื่องไงเอาเรื่องไงต้องหลบต้องหลบนี่นี่ตีไปที ไอ้โอ้โหจะจะโดนท่าสับแล้ว นี่ นี่ อ้าล้มเหรอล้มเหรอล้มก็คือตีเลยตีตีไป อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย อ่าซัดไข่เอ่ย ไอ้ เฮ้ยสามสิบเลยเหรอโอ้โหซัดซ้ำด้วย เฮ้ย เราโดนทีเดียวเราก็คือเดทอยู่แล้ว <laughs> เลือดเหลือแค่ไหนมันก็ไม่ต่างกันหรอก นี่ค่อยๆซัดไป เราจะไม่เร่งรีบครับตอนนี้ เราจะรอมันล้มแล้วกันแล้วเราค่อยเข้าไปตีมัน นี่นี่จะศอกจะศอกสั้นเหรอ จะศอกสั้นเออวิ่งไปอย่างนั้นแหละเออนี่นี่มึงล้มก็คือกูต่อยนะ อ่ะโอ้มันจะไม่มันไม่วิ่งกลับหลังเหรอวิ่งไปทางเดียว อืม อืม โอเค ไม่โลภมาก <laughs> ถ้าโลภมากเดี๋ยวเราตายไม่รู้ตัว มามามาตีตีตีมาดิตีมาดิตีมาดิ หนีศอกเหรอศอกศอกบาทา หนีนี่ มาต่อมาต่อสิลุงมาต่อกันสิลุง เอาเฮ้ย เราโดนอะไร อ่าไม่อยู่แล้วเหรอสงสัยกลัวดิ เฮ้ยแต่ทางตรงนี้เปิดเลยแฮะ มันต้องมาตอนกลางคืนมันถึงจะเข้าได้ ไก่ไก่ไก่จะกินไก่จะกินไก่ตัวกินไก่มาแล้ว วิ่งไปวิ่งไปวิ่ง <laughs> มันก็หนีเก่งจริงอีกไก่นี่นี่กินเข้าไป เฮ้ยสีแดงอีกแล้ว เข้าไปเลยแล้วกัน เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยนั่นมันเพื่อนเรานี่นะ ทำอะไรกันอยู่นะไหนไหนต้องแอบดูหน่อยเอ้ยนั่นไง เอาเฮ้ยแผ่นดินไหว เฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอฉันก่อนดิรอฉันก่อน <laughs> อย่าเพิ่งรีบหนีเพื่อน เพื่อนหนีฉันไปแล้ว ระหว่างนี้ก็ขอสำรวจแมปไปก่อนแล้วกัน เปิดแมปไปให้ได้เยอะที่สุดเฮ้ยเปิดไปเปิดมาเจอจุดสีแดงอีกแล้ว ข้างบนนี้เหรอข้างบนนี้เหรออย่าคิดว่าไม่กล้านะจะเข้าไปให้ดู เออ ทำธงไว้ก่อนดีไหม <laughs> ไกลนะ มันไกลนะไกลจากจุดธงมากเลยนะ ธงอยู่นี่อ่ะ <laughs> จุดที่เราต้องมาอยู่นี่ ไม่เป็นไรหรอก เรามั่นใจในความสามารถ เออเฮ้ยนั่นมันเพื่อนเรานี่นะโอ้โหโดนซุ่มโจมตีเหรอ ดีนะที่รอดมาได้ เฮ้ยเคโกมันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอคนที่มันตกเรือไปแล้วที่ไหนนี่ มันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เอาเฮ้ยช็อตไฟฟ้า ช็อตไฟฟ้าเพื่อนเราเฉยเลย เฮ้ยมันบอกให้เพื่อนเราเงียบเราก็ช็อตอีกทีโอ้ย เป็นลมไปเลย อะไรอ่ะ โอ้โหสีชมพูพิงค์เลย เราต้องเข้าไปช่วยสักหน่อย Help me help help อยู่นะไอ้ซาชั่วฉันจะมาจัดการเจ้าฮีโร่ปรากฏกายแล้ว มามา เราได้เวลาจัดการไอ้นี่แล้วอ๋อตีแบบนี้เราต้องดู pattern มันก่อน โอ้เวียงเวียงไอ้นี่มันคือ โอ้โห ล้มเหมือนกันล้มเหมือนกันมีตดด้วยเหรอตดเหรอตดเหรอโอ้โหแต่ลดน้อยมาก ไม่แล้วไม่แล้วเราจะต้องไม่โดนไอ้แก๊สนั่นถ้าโดนนี่ก็คือชิบหายเลย นี่นี่ตีไปตีไปแต่อาวุธเราเบามากเลยอ่ะ โอ้โหหลบทันโชคดีหลบทัน <laughs> เกือบไม่ทัน แล้วก็ล้มล้มล้มอย่างนี้แล้วก็ซ้ำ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  นี่ซ้ำไป ซ้ำไป มาแกว่งแขวนอีกแล้ว มาแถวๆนี้มา นี่ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วเราก็ซัดต่อเฮ้ยเราโดนอะไรอ่ะ มาเรามาท้าทายกันอีกรอบหนึ่ง ตึ้งตึ้งตึ้ง โหครั้งนี้ครั้งนี้ ครั้งนี้เรามีโอกาสชนะสูงมากเพราะว่ามันคือตอนกลางวันไงล่ะมุมมองของเรากว้างครับค่อยๆตีมันไปตีมันไปมันตามมาแล้วก็ตีมันตีมัน มันเวียงแขนแล้วก็ปล่อยมันไป <laughs> มาตามมาตามมาหนีมาไม่ถึงเหรอซัดไปทีซัดไปอีกทีอีกทีอีกที นี่หลบทันหลบทัน เฮ้ยในที่สุดเราก็จัดการมันได้ โอ้โหฆ่ามันไม่ได้มันหนีไปก่อนแต่ว่าเราช่วยเพื่อนเราได้แล้วไม่เป็นไรหรอก สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเรามาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อตอนนี้เราได้เพื่อนมาแล้วสองคนและก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ